สิบ ข้อดีของสับปะรดแบบสนุกสุดปัง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงผลไม้ที่ไม่ธรรมดา สับปะรด ผลไม้ที่มีหนามแหลม แต่ใจดีดีๆมีประโยชน์มากมายจนต้องบอกต่อ พร้อมมุกฮาฮาสอดแทรกไปด้วยนะครับ หนึ่ง. สับปะรดช่วยย่อยอาหาร กินแล้วไม่ต้องกลัวท้องอืด เพราะในสับปะรดมีเอนไซม์โบรมิเลนที่ช่วยย่อยโปรตีน เหมือนมีเชฟส่วนตัวในท้องเราเลย สอง. วิตามินซีสูงปรี๊ด กินสับปะรดแล้วเหมือนได้อาบน้ำวิตามินซี สดชื่น แถมยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เหมือนใส่เกราะกันไวรัส สาม. ช่วยลดการอักเสบ ถ้าร่างกายบอกว่าเจ็บเจ็บ สับปะรดช่วยได้ เพราะโบรมิเลนในสับปะรดมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เหมือนยาแก้ปวดธรรมชาติ สี่. ดีต่อหัวใจ สับปะรดช่วยลดความดันโลหิต และลดไขมันเลวในเลือด หัวใจก็เลยเต้นเป็นจังหวะปังๆ แบบไม่มีสะดุด ห้า. ช่วยลดน้ำหนัก กินสับปะรดแล้วรู้สึกอิ่มเร็ว แถมแคลอรี่ต่ำ จะกินกี่ลูกก็ไม่ต้องกลัวอ้วน ใครอยากหุ่นดีต้องมีสับปะรดในเมนู หก. ผิวสวยใส วิตามินซีในสับปะรดช่วยสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเด้งดึง เหมือนผิวเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งผ่านงานเลี้ยงคืนเดียว เจ็ด. สับปะรดช่วยบำรุงสายตา มีเบต้าแคโรทีนและวิตามิน เอ ช่วยให้สายตาเฉียบคม เหมือนใส่แว่นตาเทพ แปด. ดีต่อกระดูก สับปะรดมีแมงกานีสสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ไม่ต้องกลัวหักง่ายเหมือนกิ่งไม้ เก้า. ลดความเครียด กลิ่นหอมของสับปะรดช่วยให้ผ่อนคลาย เหมือนมีสปาเคลื่อนที่ในปาก สิบ. กินแล้วอารมณ์ดี สับปะรดมีสารเซโรโทนินธรรมชาติทำให้เรารู้สึกสดชื่นและอารมณ์ดี เหมือนมีเพื่อนตลกอยู่ข้างๆ จบแล้วครับ สับปะรดไม่ได้มีดีแค่รสชาติเปรี้ยวหวาน แต่ยังมีประโยชน์แบบครบเครื่องขนาดนี้ ใครยังไม่กิน รีบไปหามาลองเลยนะครับ รับรองว่าคุณจะรักสับปะรดมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน